ช่วยชีวิตทันใจได้ทุกเหตุสายด่วนปอเต็กตึง1418
เจ้าหน้าที่ตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆนะครับก็วันนี้นะครับก็ผมแล้วก็ท่านรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวมถึงผู้กำกับชัยพันธ์นะครับผู้กำกับสน.ทุ่งมหาเมฆนะครับ แล้วก็ทีมงานทุ่งมหาเมฆก็มีความยินดีที่มีโอกาสได้เข้ามาในชุมชนที่นี่นะครับ เจ้าที่ตำรวจที่นี่นะครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่ตั้งหลักก็อยู่ที่ในพื้นที่ของเมคานะครับก็วันนี้ก็เลยมาร่วมกับเมคาหนึ่งในการที่ลงพื้นที่แล้วก็มาพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน สำหรับ เจ้าที่ตำรวจนะครับก็คือประชาชนคนหนึ่งที่เราเองเรา มีหน้าที่ของเราที่เป็นตำรวจ อดีตผมก็เคยอยู่นครบาลนะครับก็เคยทำงานในตำรวจนครบาลแล้วก็วันนี้มาอยู่ตรวจคนเข้าเมืองมันก็เป็นแต่ละหน้าที่ก็แบ่งกันไปแต่สุดท้ายเราก็คือประชาชนคนไทยด้วยกันนะครับ ในยามที่ลำบากแล้วทุกข์ยากเนี่ยหรือมีปัญหาเนี่ยมีโอกาสเราก็ช่วยเหลือกันนะครับในสิ่งที่เราช่วยได้อะไรที่ เราอึดอัดใจหรือว่าเราคิดว่าเดือดร้อนนะครับก็บอก ตำรวจนะครับตำรวจเมคาในพื้นที่เนี่ยก็จะสื่อสารกันก็หาช่วยเหลือกันเท่าที่มีความเป็นไปได้แล้วก็เราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับในนามสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ ผม เป็นตัวแทนในนามสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาร่วมกิจกรรมนี้นะครับโอกาสอันดีนี้ก็ขออนุญาตเปิดโครงการนี้แล้วก็ขออนุญาตแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องประชาชนในวันนี้ด้วยครับก็ขออนุญาตเปิดงานวันนี้ครับ
ท่านผู้บังคับการสืบสวนสตมนะครับ ท่านรองผู้บังคับการนะครับและ พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวชุมชนบ้านมั่นคงสวนพลูทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทางสตมนะครับก็ได้ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับบกน.5 สน.ทุ่งมหาเมฆนะครับ เป็นโครงการของท่านผบ.ตร.นะครับ ตำรวจห่วงใยใส่ใจประชาชนนะครับวันนี้จึงได้นำข้าวกล่องนะครับกับน้ำดื่มนะครับมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวชุมชนทุกคนนะครับ เพื่อช่วยในเรื่องนะครับที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับได้รับผลกระทบในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ นอกจากเรื่องข้าวกล่องกับน้ำดื่มแล้วเนี่ยนะครับ ทางสน.ทุ่งมหาเมฆนะครับก็มีการช่วยเหลือประชาชนทุกคนนะครับโดยมีการเอายานะครับยาฟาวิพิลาเวียนะครับแล้วก็ยาแก้ไอยาอะไรต่างๆเนี่ยไปมอบให้กับชุมชน ในทุกๆชุมชนนะครับที่มีผู้ป่วยโควิด นะครับ หากมีสิ่งใดนะครับที่ทางชุมชนจะให้สน.ทุ่งมหาเมฆรับใช้นะครับประสานความร่วมมือนะครับก็ยินดีนะครับ ก็ให้ประสานมาได้นะครับแล้วก็ติดต่อทาง ตำรวจชุมชนสำคัญก็ได้นะครับก็ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ
นะคะ พลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถนะคะผู้บังคับการสืบสวนนะคะ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะพร้อมคณะนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนะคะในนามของพี่น้องชุมชนบ้านมั่นคงสวนพลูนะคะที่มีโครงการตำรวจห่วงใยใส่ใจประชาชนนะคะเพราะว่าตอนนี้ในชุมชนแต่ละชุมชนในกรุงเทพมหานครก็ลำบากนะคะทำมาหากินก็ไม่ได้เหมือนปกติแล้วนะคะ น้ำขวดหนึ่งข้าวกล่องหนึ่งสามารถยื้อชีวิตของพวกเราได้นะคะอย่างนั้นก็ กราบขอบพระคุณนะคะแล้วก็ขอ อำนวยอวยพรนะคะให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะจะได้ดูแลประชาชนต่อไปนะคะค่ะขอบคุณ
เอาชุดต่อไปเตรียมพร้อมเลยนะครับเตรียมพร้อมเลยนะครับ
ร้อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ